สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาลงกับนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่ครับ นาข้าวฝนตกนะครับนาข้าวตกแต่เมื่อคืนนี้ครับเมื่อคืนนี้ประมาณ หนึ่งทุ่มนะครับฝนตกลมแรง หน้าข้าวของผมวันนี้ก็ ก็ยังเขียวงามเหมือนเดิมคือเก่านะครับนะครับเหมือนเดิม นี่ครับ ไร้หญ้านะครับ การที่จะทำนาข้าวไปให้บีหญ้านะครับ ก็คือ ที่ผมแนะนำไปในคลิปนะครับ ว่า หลังจากปักดำไปแล้ว หนึ่งอาทิตย์ ให้เพื่อนๆทุกคน ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ หว่านปุ๋ยเลย นี่ของผมนี่ครับ ปักดำเสร็จได้หนึ่งอาทิตย์ผมใส่ปุ๋ยเลยนะครับนี่ ดูเป็นตัวอย่างเลย ไว้หญ้านะครับหญ้าบ่มีนะครับนี่ครับหญ้า ดูเป็นตัวอย่างครับแปลงเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ผมลงคลิปไปหนึ่งแปลงนะครับ ว่าที่ว่า เกี่ยวกับนาข้าว ไม่ให้มีหญ้านะครับนี่ครับ จะดูมุมใดนะครับนี่ หญ้าก็ไม่มีนะครับ ปลอดหญ้า เขาจัดการ ถูกนะครับ ใส่ปุ๋ยท่าน หญ้าก็จะ ไม่มีนะครับทุกคน หญ้าจะขึ้นช้ามากเลยนะครับ นี่ครับถ้าต้นเขางามมันนะครับ ต้นเขาสูงห้อยที่ไหนก็ได้นะครับ ให้ต้นเขาสูง หลังจากเขาปักดำไปแล้วให้มันสูงไว้เลยนะครับ หลังจากมันสูงแล้วนะครับ อัดน้ำใส่ไผมีน้ำนะครับเน้น น้ำนะครับน้ำ สำคัญนะครับขาดไม่ได้น้ำในนาข้าว เป็นของคู่กันอยู่แล้วเด้อครับเด้อ น้ำในนาข้าวนี่ครับแบบนี้ เพราะครับน้ำไม่ขาด นี่ครับ ขัดใส่ปุ๋ยท่านนะครับ หญ้าในนาข้าวเขากับบ่มีนะครับ นี่ครับของผม ใส่ปุ๋ยท่านนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยช้านะครับ ใส่ปุ๋ยช้าก็จะ เกิดปัญหา หญ้าขึ้นนะครับวัชพืช ขึ้นหลายนะครับ นี่เป็นนา ข้าวเจ้านะครับ ตอนเช้านะครับ ทุกคนนะครับเราคลิปให้ดูตอนเช้านะครับ นี่ครับ อีกแปลงหนึ่งครับ มาดูอีกแปลงหนึ่งตรงข้าม ใส่ปุ๋ยได้ประมาณ น่าจะหนึ่งอาทิตย์นะครับ เป็นนาข้าว ข้าวเหนียวนะครับมีปุ๋ยครับ ปุ๋ยน้ำลาย ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าข้าวก็ยังบ่เขียว การใส่ปุ๋ยในนาข้าวครั้งแรก บ่มีผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็คือมันบ่เขียวนะครับเขาต้องอัดปุ๋ยอีกเอาปุ๋ยมาใส่อีกนะครับ ให้เพิ่มการใส่ปุ๋ยครั้งแรกไม่เขียว นะครับ แปลงนี้เพิ่นใส่เครื่องพ่นเอานะครับเพิ่นใส่ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ กับบวก สิบหก สิบหก แปด แปลงนี้ ก็ยังบ่เขียวนะครับ เป็นนาข้าวเหนียวนะครับ แปลงนี้ ต้องเพิ่มปุ๋ยอีกนะครับให้มันงาม ปุ๋ยยูเรียกับมี แค่ ทำให้มันเขียวนะครับปุ๋ยยูเรีย นี่ครับ ให้มันเขียว ให้มันงามให้มันเปลี่ยนสีเท่านั้นนะครับทำให้ต้นมันอ่อนนะครับ ปุ๋ยยูเรียแต่ว่า เฮ็ดให้ต้นข้าวแข็งแรงเนี่ยแท้ๆนี่เลยครับ ก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือว่าปุ๋ยขี้งัวนะครับทุกคน ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้งัวนี่ครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้งัวมาใส่ จะทำให้ต้นข้าวแข็งนะครับ แล้วมันจะบ่อ่อนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้งัวนี่ครับ เอามาใส่นาข้าวนี่ ได้โดดเด้อครับเด้อนะครับ อายุ ของปุ๋ยนี่ครับ ได้บำรุงดินพร้อมนะครับ ต้นข้าวก็จะแตกกอดีนะครับ เขียวดนเขียวนานนะครับ ก็คือ ปุ๋ยขี้งัวนะครับผมแนะนำ ปุ๋ยขี้งัวมาแส่น้ำเอาใส่น้ำเลยครับนี่ไผมี มีน้ำหลายๆขี้งัวแห้ง ขี้งัว สดก็ได้ครับหว่านใส่เลยแต่ว่าขี้งัวแห้งนะครับสะดวกกว่านะครับ เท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  ให้มันลอยเป็นน้ำหนามนะ นี่ครับ รออันข้างๆนี่ป่ะครับ จะงามเป็นพิเศษนะครับ ตรงกลางนี่จะ บ่ อันนั้นปานใดนะครับบ่ค่อยสูงปานใดนะครับ ปีที่แล้วนะครับนาข้าวของผมบ่งามปานนี้นะครับ นาข้าวของผมขี้ร้ายนะ มีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับปีที่แล้วเพราะว่าผมหว่านเอานะครับ ปีนี้ครับงามเป็นพิเศษเลยนะครับ ฝั่งพุ่นยิ่งงามนะครับ ฝั่งติดของงัวผมนี่ ยิ่งสูงนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ ใช้งามนะครับ กอใหญ่ใช่ไหมครับ กอใหญ่นี่ครับยังบ่ แตกกอเต็มที่ปานใดครับนี่ครับกำลัง แตกแดงออกมาอีกนะครับ ข้าวของผมข้าวหน้าข้าวนี่ของผมนี่เพิ่งได้เดือนไปปลายครับ ยังบ่ถึงสองเดือนนะครับ